بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์เรื่องราววิกฤตต่างๆเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับ สถานการณ์รอบตัวเราเกิดขึ้นกับโลกนี้ หลายครั้งเราได้สัมผัสกับปัญหากับอุปสรรค หลายครั้งเราได้เห็นทุกความยากลำบากเกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์โดยทั่วๆไป เราจะทำยังไงให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนี้เป็น เป็นแง่คิดเป็นบทเรียน ให้เราได้กลับมาสู่หลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะห์กุรอานบทหนึ่งพี่น้องครับที่ใช้กับเราให้เราได้ ฉกฉวยสถานการณ์นี้เพิ่มความดีให้กับเราเพิ่มอีหม่านให้กับเราครับ ซูเราะห์อันอันอามอายะห์ที่สิบสามครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสกับเราว่าอิซญาอะฮุมบะซุนา ฟะลาลาอิซญาอะฮุมบะซุนาตะดัรรอู ยามที่ภัยบาลาบททดสอบวิกฤตเกิดขึ้นกับพวกเขาไฉนเล่า พวกเขาจึงไม่วิงวอน ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิซญาอะฮุมบะซุนา ฟะลาลาอิซญาอะฮุมบะซุนาตะดัรรอู ยาม เมื่อภัยบาลาบททดสอบวิกฤตปัญหาอุปสรรค ได้มีมาอย่างพวกเขาไฉนเล่าเขาจึงไม่วิงวอนขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นพี่น้องครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งกับเราเป็นคำถาม เป็นคำถามที่ถามมายังเราท่านทั้งหลายพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้เราได้เห็นได้เจอได้ชม เหตุการณ์ที่ รุนแรงเหตุการณ์ที่เราไม่คิดไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นแต่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือบางครั้งตัวเราเองก็ประสบกับปัญหากับอุปสรรค ข้าวกับความขัดสนความยากลำบากในชีวิต กับโรคต่างๆที่รุมเร้าเข้ามา กับเรื่องราวต่างๆที่เป็นวิกฤต นั่นคือบะส นะครับวิกฤตที่เกิดขึ้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมให้เกิดขึ้นแต่อัลลอฮฺให้ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาเพราะอะไรเพื่ออะไรพี่น้องครับ เพื่อให้เรานั้น ได้ตอดัรรุอะพี่น้องครับคำว่าตอดัรรุอะนี่คือได้วิงวอน ได้วิงวอนได้ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำตนให้น่าสงสารน่าได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าหากว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือกับบุคคลพี่น้องครับเรามีเราแสดงออกถึงถึงอาถึงมารยาทพี่น้องครับความด้อยค่าเราไปขอความช่วยเหลือกับเขา พี่น้องครับเรา ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงออกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าของมนุษย์เป็นผู้ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราได้ เราแสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนนั้นคำว่าตอดรุอะ นะครับวิงวอนคำนี้ก็ชัดเจนครับวิงวอนขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ สองพี่น้องครับได้กลับเนื้อกลับตัว ความผิดที่ผ่านมาพี่น้องครับเราเห็นเรื่องราวครับที่น่าสลดน่าเศร้าเกิดขึ้น พี่น้องครับสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับเราก็จริงพี่น้องครับแต่เราก็กลัวว่าสิ่งนั้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่รู้ครับว่าจะเกิดขึ้นกับเราหรือไม่เมื่อใดอย่างไรพี่น้องครับเราวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ คุ้มครองให้ปกปักรักษาเรา เราขอตะบัดตัวพี่น้องครับปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราที่ผ่านมาเราทิ้งบาปพี่น้องครับเราทิ้งสิ่งที่ไม่ดีงามเราทิ้งสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงโกรธเกรี้ยวเราเราไม่เอาเราไม่ทำเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเรา เราปรับปรุงตัวเราเองแบบนี้พี่น้องครับสามพี่น้องครับเราได้พยายามทำความดีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการตะกรุบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าใกล้ชิดกับอัลลอฮฺนั่นคือตะดอรุพี่น้องครับตะกรุบใกล้ชิดก็คือทำตัวให้นอบน้อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพยายามทำพี่น้องครับโดยเฉพาะการทำซอดาเกาะห์โดยเฉพาะละหมาดตะฮัจญุดเรายิ่งเห็นครับความสับสนความวุ่นวายวิกฤตที่เกิดขึ้นกับโลกนี้หรือเรากำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตกับโลกนี้พี่น้องครับต้องกลับตัวมาทำความดีให้เพิ่มยิ่งขึ้นละหมาดมากยิ่งขึ้นซอดาเกาะห์มากยิ่งขึ้น ครับแชร์สิ่งที่ดีๆงามมากยิ่งขึ้นและแน่นอนพี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องงดละก็คืออะไรฮะละทิ้งบาปครับละทิ้งสิ่งต้องห้ามนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธทรงพิโรธทรงละนะทรงสาปแช่งเราไม่ทำเราออกห่างจากสิ่งนั้น ครับนั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำพี่น้องครับสิ่งที่อัลลอฮฺต้องการจะรู้จากเราและอัลลอฮฺก็จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีพี่น้องครับเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรานั้นพี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องครับในทุกวิกฤตทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราพี่น้องครับ ในทุกวิกฤตปัญหาที่เราเห็นที่เราเจอพี่น้องครับ เรานำสิ่งนี้มาเป็นสิ่งที่เป็นพลังให้เราได้กลับมาหาความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลาลาอิซยาอะฮุมบะซุนาตะดัรอู ยาม วิกฤตปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นไฉนเล่าเจ้าจึงไม่ตะดัรวะไม่วิงวอนไม่ทำตัวให้ดีไม่ทำตัวให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นพี่น้องครับเรากลับมาเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีเรียในตุรกี เห็นเจอเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคพี่น้องครับต้องกลับมาตะดัรวะนอบน้อมถ่อมตนวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราและเพื่อนโลกให้เพื่อนพี่น้องเรานั้นรอดพ้นจากปัญหาจากอุปสรรคจากวิกฤตที่เกิดขึ้นขอให้หรือขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นนำมาซึ่งการอภัยนำมาซึ่งการลบล้างความผิดนำมาขึ้น นำมาซึ่ง <coughs> นำมาซึ่งการลดโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอะกูลุกอลีฮาซา ฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์